ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ยามเช้าๆวันนี้นะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีด ของหลวงพ่อเดิมนะครับ สองเล่มนะครับ ยุคเดียวกันนะครับ เก้าสิบกว่าปีขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ครับ ถือว่า เป็นมีดยุคต้นๆนะครับเป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ เรามาดูกันเล่มนี้ก่อนนะครับดำงาฝักไม้นะครับ นะครับ ดำงาฝักไม้ยุคต้นๆนะครับนี่นะครับ มีดยุคต้นนั้นนะครับ จะทำขึ้นมาแบบ นะครับไม่ยุ่งยากนะครับ นะครับ การรัดมีดตัวนี้ก็ทำ ขึ้นมาจากทองเหลืองนะครับ นี่นะครับทองเหลืองเก่าจะออกคล้ำๆอย่างนี้นะครับ เกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ ขาบไคลเหล่านี้นะครับ อายุของเขานั้นนะครับ เก้าสิบกว่าปีนะครับ ดูครับมีดเล่มนี้ถูกใช้งานนะครับ นะครับมีดเล่มนี้ถูกใช้งานมาอย่าง โชคโชนนะครับ นะครับ หวายเก่านั้น มันขาดนะครับก็เลยไปรัดหวายมาใหม่นะครับ นี่นะครับ ความเก่านะครับก็อยู่ดูให้ดูที่เนื้อไม้นะครับ อย่างนี้นะครับ ยุบยุบย่นย่นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นริ้วริ้วอย่างนี้นะครับเป็นเส้นๆนะครับนะครับ ไม้เก่านะครับ ส่วนหวายนั้นนะครับไปรัดมาใหม่นะครับ นะครับเพื่ออายุ ยืดอายุการใช้งานนะครับ นะครับไปอีก อย่างน้อยก็เก้าสิบหรือร้อยปีนะครับ นะครับถ้ารักษาดีๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับใครสนใจนะครับ นะครับ มีจุดต้นๆนะครับ ก็เอาควรเอาไปศึกษานะครับ นะครับ แทนที่ คนใหม่ๆนะครับอยากให้แนะนำนะครับแบบนี้นะครับ อยากแนะนำมีดแบบนี้นะครับไปเป็นมีดครูก่อนนะครับ นะครับ ว่างาเก่านั้นนะครับ นะครับเป็นอย่างไรนะครับ นะครับงาเก่าจะออกช้ำๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับขนาด เก้านิ้วนะครับเป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ ดำงาฝักไม้นะครับความยาวรวมด้ามเก้านิ้วนะครับ เฉพาะใบนะครับห้านิ้วนะครับ นี่นะครับความเก่านะครับดูครับ เก่านอกเก่าในนะครับอย่างนี้นะครับเก่านะครับ นะครับ ใบมีดนะครับเป็นลายเสมาใบโพครึ่งใบนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับดูเหล็กเก่านะครับ ออกดำๆคล้ำๆนวลๆอย่างนี้นะครับเหล็กเก่านะครับ นะครับแล้วก็ในร่องเลือดนะครับ จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับการตอกด้วยมือนะครับ นะครับการตอกด้วยมือนะครับ กระดูกงูนี่ก็ตอกด้วยมือนะครับจะมีลึกบ้างตื้นบ้างนะครับ รอยเกินมั่งนะครับ นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ครับเหล็กเก่านะครับ เหล็ก แบบนี้ดูแลง่ายนะครับสนิมไม่มีนะครับ นะครับรักษาดีๆอยู่ไปอีกนานนะครับ นี่นะครับการเข้า กันมีดนะครับชิดๆอย่างนี้นะครับ นะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ดูครับแห้งๆนะครับกัน ข้างนะครับ นะครับดูนะครับ ลายเสมาใบโพครึ่งใบนะครับ นะครับ มีจุดต้นนะครับ เฉพาะใบห้านิ้วนะครับ ขาดนิดหน่อยก็ถือว่าห้านิ้วนะครับ มีดหลวงพ่อจะไม่สม่ำเสมอนะครับบางทีก็เกินนิดนึงนะครับ บางเล่มก็ขาดนิดนึงนะครับก็ถือว่า นะครับเป็นเก้านิ้วนะครับยาวรวมด้ามนะครับใบก็ห้านิ้วนะครับ นะครับเหล็กยุคเก่านะครับสวยงามนะครับ นะครับ การสร้างก็ถูกกรรมวิธีนะครับรอยกบไสเหล็กนะครับเป็นเสี้ยนๆอย่างนี้นะครับ รอยกบไสเหล็กนะครับ ตีขึ้นได้รูปได้ที่แล้วนะครับ ก็ใช้กบไสเหล็กใสให้เรียบนะครับ แล้วก็ขึ้นแฮนด์เมดต่อกลายกระดูกงูเลาะร่องเลือดนะครับ ครับ สวยงามนะครับ ดูครับ นี่นะครับ งานะครับ แตกรากผักชีอย่างนี้นะครับ ลั่นลั่นล้าวๆอย่างนี้นะครับ งาเก่านะครับ นะครับ งาที่ถูกใช้งานนะครับ ก็ผ่านไปหนึ่งเล่มนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ก็ยาวเก้านิ้วเหมือนกันนะครับอายุนั้นนะครับ ก็เก้าสิบขึ้นเหมือนกันนะครับ เฉียดเฉียดร้อยปีเหมือนกันนะครับนะครับดูครับ ตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับ แม้รัด ฝักมีดตัวนี้นะครับเป็นทองเหลือง ทนทานนะครับไม่มีผุนะครับ คนรุ่นเก่านะครับจะทำอย่างนี้นะครับ ตีพับเข้าไปนะครับเป็นทองเหลืองนะครับ ทำขึ้นมานะครับ แบบง่ายๆนะครับ นี่นะครับแต่ว่าคงทนนะครับ นี่นะครับ รอยนะครับ คราบไคลนะครับเข้าไปอุดในร่องอย่างนี้นะครับ มีดเล่มนี้เก่าเก็บนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่นะครับดูคราบไคลนะครับเข้าไปอุด นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ นี่นะครับไม้เก่านะครับไม้พยุงนะครับ ดับไม้ฝักไม้นะครับราคาก็ไม่สูงนะครับ จับต้องได้นะครับ นะครับคนใหม่ๆนะครับแนะนำ ดับไม้ฝักไม้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเก่าและดูง่ายนะครับ ไม่สลับซับซ้อนนะครับ นี่นะครับดู นะครับการลักมีดนะครับ นะครับผมไม่ได้ขัดออกนะครับ ปล่อยธรรมชาติไปก่อนนะครับ ถ้าอยู่นานๆก็ต้องขัดนะครับนี่ก็เพิ่งได้มานะครับ นี่นะครับใบมีดนะครับก็เสมาใบโพครึ่งใบเหมือนกันนะครับ นะครับ แต่ว่าลายกนกเถาวัลย์ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีคาถาหลวงพ่อตอกไว้ด้วยนะครับ นะครับ ลายเสมาใบโพครึ่งใบ สวยงามนะครับ อายุนั้นนะครับ พอกันนะครับเก้าสิบกว่าปีเหมือนกันนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนก็โทรมานะครับ นะครับอันนี้ไม่ได้ขัดออกนะครับได้มาอย่างนี้ก็ ทำวิดีโอแบบนี้เลยนะครับ นะครับดูครับ ลายกนกเถาวัลย์นะครับสวยงามครับ นะครับ ดูครับการเข้าคลั่งมีดนะครับ ไม่มีโยกไม่มีโคลนนะครับ คลั่งนะครับเขาจะออกอย่างนี้เองนะครับ ไม่ได้ทำมาใหม่นะครับ คลั่งนะครับ จะออกดำๆอย่างนี้นะครับ ถ้าใส่คลั่งมากนะครับมันก็จะเดือดออกมามากนะครับ ถ้าใส่คลั่งน้อยก็จะเดือดออกมาน้อยนะครับ เล่มนี้ใส่คลั่งเยอะนะครับมันก็มันนูนออกมานะครับ อันไหนใส่คลั่งน้อยมันก็จะไม่นูนขึ้นมานะครับ นะครับการเข้ากันมีดนะครับ นะครับใน ดำมีดนี้นะครับจะผสมมวลสารต่างๆนะครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในด้านพุทธคุณของหลวงพ่อนั้นนะครับปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ป้องกันภัยนะครับ อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ นะครับ ทุกเล่มนะครับ นะครับ เล่มเล่มนี้นะครับ จะมีนะครับ นะโมพุทธายะนะครับปิดด้วยตัวอุนะครับ นี่นะครับ นะครับสวยงามนะครับ โอ้ขออภัยนะครับ น่าจะฝั่งนี้นะมั้งนะครับนะโมพุทธายะนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ นะมะพะทะนะครับ นะครับ ดูครับการตอกด้วยมือนะครับ ลึกๆนะครับช่างนะครับฝีมือนะครับช่างสมัยเก่านะครับ นี่นะครับ นะมะ พะทะนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นนะโม นะครับ พุทธายะนะครับ หัวใจธาตุสี่นะครับ คาถาหลวงพ่อนะครับตอกไว้บนใบมีด แล้วก็ปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ ช่างตีมีดนะครับ ดูครับ ตีด้วยมือตอกด้วยมือจะมีรอยแฉลบรอยเกินอย่างนี้นะครับ ครับลึกบ้างตื้นบ้างอย่างนี้นะครับ สวยงามครับมีดเล่มนี้นะครับ รอเจ้าของใหม่ไปทำความสะอาดอยู่นะครับ แต่ถ้าอยู่กับผมนานๆนะครับผมก็ต้องขัดออกนะครับ นะครับ ได้มาอย่างนี้ก็ ถ่ายทำวิดีโออย่างนี้เลยนะครับนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นะครับ ถ้าขัดออกก็จะเห็นเหล็กเววาวนะครับออกดำๆนวลๆนะครับ นะครับแต่นี่ยังไม่ได้ขัดนะครับ นะครับท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ ความยาวรวมด้ามก็เก้านิ้วนะครับ ใบนะครับ ก็ห้านิ้วนะครับเล่มนี้จะเกินนิดหน่อยนะครับแต่ก็ตีว่าห้านิ้วรวมด้ามเก้านิ้วนะครับ นะครับ สวยครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับ นะครับ สวยงามครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ